ดราม่าเบาๆมิวนิษฐาถ่ายรูปคู่ลิซ่าคุณแม่เข้ามาเบรกตอบแทนลูกสาวถึงนางเอกสาวมิวนิษฐาที่ยกครอบครัวพากันไปดูคอนเสิร์ตซึ่งมิวนิษฐานั้นได้โพสต์รูปบรรยากาศพร้อมกับรูปคู่มอบช่อดอกไม้ให้ลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลิซ่าลลิษามโนบาลพร้อมกับแคปชั่นว่าบลิงตัวน้อยที่บ้านก็อยากไปดูด้วย @marin_คูหาแต่กลายเป็นว่าดราม่าเบาๆที่มีชาวเน็ตมาถามว่าทำไมมิวนิษฐาถึงได้ถ่ายรูปคู่กับลิซ่าได้ถ่ายนอกรอบด้วยเหรอคะ VIP คนอื่นได้ถ่ายไหมเอ่ยซึ่งงานนี้คุณแม่ของมิวนิษฐาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบดราม่าและเคลียร์ความสงสัยของชาวเน็ตไว้ทันทีว่าน้องลิซ่าชวนพี่มิวไปดูคอนเสิร์ตค่ะรู้จักกันเป็นการส่วนตัวแต่มิวมีซื้อตั๋วไว้แล้วเลยเอาดอกไม้ไปให้กำลังใจน้องและนอกจากดราม่าที่มีอยู่ไม่กี่คอมเมนต์ก็มีคนที่คิดต่างและเข้ามาคอมเมนต์เช่นเขาเป็นคนในวงการบันเทิงเหมือนกันรู้จักการสนิทกันแล้วมันแปลกตรงไหนอะคะทำไมพอเป็นดาราไทยเราต้องดราม่าดาราที่ประเทศอื่นก็เข้าไปถ่ายรูปกับ BP เยอะแยะเป็นการโปรโมทช่วยกันไปคนวงการเดียวกันวันข้างหน้าถ้าน้องได้มาทำโปรเจกต์อะไรที่ไทยรู้จักเพื่อนๆพี่ๆไว้มันดีกว่าไหมมิวไม่ต้องสนใจดราม่านะลิซ่าอยากเจอใครก็ได้ค่ะช่างพวกขี้อิจฉาเถอะขอบคุณน้องมิวที่กล้าลงรูปคู่น้องโดยที่ไม่สนใจติ่งเกาหลีบางคนตามแซะขอบคุณที่เอ็นดูน้องลิศนะคะน้องยิ้มแฉ่งเลยได้เจอพี่ๆดาราไทยคุณมิวกรี๊ดน่ารักที่สุดขอขอบคุณภาพครอบครัวมิวนิษฐาลิซ่าลลิสาภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ